สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว VOLKSWAGEN CARAVELLE นะครับ รถเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ รถปี 2008 นะครับ รถพร้อมๆเลยสวยๆเลยนะครับ ใครหาใช้อยู่แนะนำคันนี้เลยครับ หรือว่าจะซื้อไปถวายวัดก็ดีนะครับผม ให้หลวงพ่อแกทำกิจนิมนต์ได้นะครับ ใช้งานไปไหนมาได้นะครับ สะดวกสะดวกเลยรถตู้ เครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลย บอดี้บางเดิมนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับคันนี้เดิมๆเลย สีสวยนะครับ สีตัวลำสวยนะครับ มีกันชนหน้ามีรอยถลอกนิดเดียวครับทางร้านเก็บให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ ภายในสวยๆเลย เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์160,000นะไม่เยอะนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า2บานนะครับ เปิดประตูนี่ประตูไฟฟ้าสไลด์นะครับ2บานซ้ายขวาสไลด์ทั้งคู่นะครับ ภายในห้องโดยสารสวยนะครับ เบาะสวยสะอาดนะครับ ไม่มีแตกขาดนะ นี่เบาะ VIP สวยๆเลยแอร์มีครบมีตรงตามตำแหน่งเบาะนั่งทุกตัวนะครับ เบาะแถวตอน3ก็สวยนะครับ มีแอร์ทุกจุดนะครับรถสวยๆพร้อมๆเลยเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ รถเดิมไม่เคยชนนะครับน็อตไม่เคยแกะทำสีนะน็อตฝาไม่เคยแกะ ซ้ายขวาสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ห้องเครื่องเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นนะครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ ใครหารถตู้ใช้อยู่แนะนำคันนี้เลยครับ